สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะจะให้น้องชายนะคะแต่งหน้าให้ซึ่งลุคที่จะแต่งในวันนี้นะคะ เป็นลุคของชมพู่อารยานะคะ ให้น้องชายแต่งให้นะคะ ก็เดี๋ยวมาดูกันว่าจะสำเร็จไหมนะคะ ก็เดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะค่ะเดี๋ยวเรามาเสกน้องชายกันดีกว่านะคะหนึ่งสองสาม <laughs> ก่อนอื่นทำอะไรก่อน ลงรองพื้น นี่ตัวนี้ อ่ะ บีบ มันจะบีบให้ เดี๋ยวมันแตก
ไม่อยากให้ใครเห็น
<laughs> ก็เห็นแล้วเมื่อกี้ บีบใส่ตรงไหน อ้าวชูด้วย เท่านี้ก่อน ค่อยเพิ่ม นั่นฟองน้ำมี แปรงก็อยู่ตรง <laughs> แล้วก็เสร็จแล้ว
ทำยังไงอ่ะ
<laughs>
ทำยังไง
ก็เกลี่ยไง กดกดเกลี่ยเกลี่ยให้มันเนียน เกลี่ยง่ายดีตัวนี้ <laughs> ทำอะไร
ไม่รู้
อยากให้เข้าตานะ <laughs> เล่นอะไรกันเนี่ย <laughs> มือก็ได้
ให้ตัดนี้ได้ไหม
ได้ได้ทั้งทุกด้านนั่นแหละ <laughs> ลงเลยนั่นแหละใช้อันนั้น <laughs> มองหน้าทำไม <laughs> โอ้โห นี่ลงแป้งเด็กแคร์แล้ว
แล้ว
เสร็จแล้ว อ่ะ หลับตาใช่ไหม
ทำยังไงอะ
ก็กรีดเลย
ทำยังไงอะ
ก็แล้วแต่เลย ให้แต่ง อ่ะ ต่อ ไม่เป็นไร ก็บอกแล้วตามใจชอบ เสร็จแล้วยัง
ยัง
เออ มันยังไม่แห้งนี่หว่า
ได้แล้ว
ยังลืมไม่ได้มันยังไม่ให้ ทำอะไรต่อ
ทาปาก
ฮะทาปากเลยเหรอ
เอาแล้วมีอะไรให้ทำอีก
เอ้าแต่งตาไงยังไม่ได้ทาตาแบบเขาเลย
ก็ยังไม่แห้ง
เออก็ได้ทาปากก่อนก็ได้ นี่ มีให้เลือกถึงหกสิบหกสีเลยนะครับ
เอาตามลุค
ตามลุคก็เลือกเลย ทาปาก อันนี้มันแห้งช้านะ
ระบายสี
หืม
ระบายสี
<laughs> นี่แกล้งแล้วเนี่ย เปลี่ยนสีคิ้วหน่อย มัสคาร่าคิ้ว แล้วก็ยังไม่ได้ปัดแก้ม shading เลย
ยังไง
ปัดไปเลยเหมือน มันเป็นเหมือนมัสคาร่า แล้วก็ยังไม่ได้ปัดมาสคาร่าเลย
เอาหมวย
shading
ไม่ออก
ลงใต้ตา <laughs> จะทำงั้นนะ ใช้แปรงดีกว่า <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเป็นแพนด้า <laughs> ใต้ตา <laughs> อุ้ยตาคม แล้วก็ยังไม่ได้ลงสีขาวด้วย
อ่า
ทำอีกข้างสิ <laughs> อ๋ออีกข้าง <laughs> เสียงขำสะใจมาก
Here we go. เสร็จแล้ว
ลงใต้ตา
หัวตา
หัวตาอย่างนี้
หัวตา
เสร็จหรือยัง
แล้ว
เสร็จแล้ว เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ได้เป็นลุคนี้เลยนะคะ เดี๋ยวมาดูกันว่าเหมือนไหมนะคะ นี่คือต้นแบบ ชมพู่อารยานี่ นี่เหมือนเลยนะคะ เห็นไหมทรงผมดู อ่า สำหรับลุคนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ โดยฝีมือของน้องชายนะคะ ยิ้มหน่อยซิยิ้ม <laughs> ทำหน้าบูดทำไมหิวข้าวอ่ะ ก็ได้เป็นลุคนี้ลองให้คะแนนกันว่ากี่คะแนนนะคะ วันนี้ก็ไปแล้วไม่มีอะไรมากแล้วน้องหน้าตาไปแล้วหน้าบึ้งแล้ว วันนี้ก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาชมนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีครับสิ บ๊ายบายด้วย จริงเหรอ <laughs> เฮ้ย ไม่ยิ้มเลยอ่ะ